ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม สังคมจัดมีงานสังสรรค์รื่นเริง การงานไม่ค่อยได้ทำ งานไม่เข้าเป้า เงินงันงัน แอบไม่พอใจสถานการณ์การงานการเงิน แต่ไม่สะดวกเครียด เฮฮาปาร์ตี้ดีกว่า ระวังควรเฮฮาแต่พอดี อย่าเอาตัวไปอยู่ใกล้การทะเลาะวิวาท ด้านความรัก คนโสดสนิท มีคนจริงใจมาสานสัมพันธ์ แต่คุณขอพิจารณาดูก่อน อยากดูนานๆ ตอนนี้ให้ความเป็นเพื่อน ถ้ารอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็จบ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ เขาก็ดีแต่ไม่มีเวลาให้ มีตัวเลือกใหม่แต่ยังอึมครึม ยึดตัวเลือกเดิมไว้ก่อน คนใหม่แค่เพื่อนคุยเพื่อนเที่ยว คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขาเดินทางไกลหรือยุ่งยุ่ง คุณเหงาเหงาแต่ไม่เป็นไร มีเพื่อนทดแทนไปก่อน เขากลับมาก็ดูแลดีเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอิงจากราศีเป็นหลัก มาดูกันว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง คลิปนี้เป็นดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว สามารถทักไลน์มาอ่านรายละเอียดและนัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี แปะเอาไว้ให้อยู่ตรง description ค่ะ เกดทำนายโดยใช้หลักสถิตินะคะ ไม่ได้มีญาณหยั่งรู้ใดๆทั้งสิ้นค่ะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วย โดยใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก สามารถเข้าไปหาดูกันได้ ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้อยู่ตรง description ค่ะ สำหรับช่องของ Lukgade Payakorn ทำคลิปเอาไว้ให้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำราศีเกิด ดวงการงานการเงินล้วนๆ ประจำลัคนาราศี และดวงความรักล้วนๆ ประจำลัคนาราศี สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เริ่มต้นที่ดวงการงานการเงินกันก่อนเลยนะคะ จริงๆไพ่ในตำแหน่งการงานและการเงินเนี่ยเป็นไพ่ของการที่ยังไม่ได้ดังหวังเท่าไหร่ ยังไม่เข้าเป้า แต่สิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ก็คือไพ่ประจำตัวของคุณและเป็นไพ่บทสรุปของชีวิตของคุณในช่วงส่งท้ายปี ได้ไพ่ของความรื่นเริง ดังนั้นถึงแม้ว่างานเงินจะไม่ปัง แต่คุณไม่สะดวกเครียด คุณไม่ได้ไปคิดอะไรตรงนั้นมากมายนัก คือโอเคก็มีความรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดังหวังเท่าไหร่ตามลักษณะไพ่ห้าถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งการงาน ห้าถ้วยก็คือมันมีสองถ้วยที่ตั้งอยู่แต่ว่าไม่ได้มองไปมองสามถ้วยที่ล้มลง ก็แปลว่ามันก็พอมีความสำเร็จอยู่บ้าง แต่ไม่เต็มที่นัก เราหวังความสำเร็จไว้ระดับหนึ่ง แต่ว่ามันได้ไม่ถึง อาจจะหวังไว้ร้อยแต่ได้สักประมาณ ห้าสิบ หกสิบ หรืออย่างมาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็มีความรู้สึกผิดหวังอยู่ตรงนี้แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณเครียดหนักจนเกินไปเพราะคุณยังได้ไพ่ของคนที่มีงานปาร์ตี้มีงานสังสรรค์และยังไปสนุกกับงานปาร์ตี้สังสรรค์นั้นได้แปลว่าแยกออกเรื่องงานก็คือเรื่องงานผิดหวังทางด้านผลประกอบการบ้างละผิดหวังทางด้านลูกค้าบ้างละหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณผิดหวังในเรื่องของการทำงานเนี่ยคุณก็เก็บเอาไว้ตรงนั้นได้นะคะส่วนในชีวิตส่วนตัวคุณก็ยังมาสังสรรค์ปาร์ตี้เฮฮารื่นเริงได้การเงินก็เช่นเดียวกันก็ได้ไพ่ของการที่มันยังไม่น่าพออกพอใจเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วไพ่สี่ถ้วยนี่ไม่ได้แย่จนเกินไปนะคะมันยังมีหนึ่งถ้วยที่ถูกหยิบยื่นมาให้แต่ว่าคุณนั่งกอดอกแล้วคุณไปมองสามถ้วยที่ไม่ได้หยิบยื่นมาให้คุณนั่นแปลว่าคุณก็ยังมีเงินใช้แต่มันไม่ได้อู้ฟู่มันก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่พอใจมันมีเงินเข้ามาแต่ว่ามันก็ใช้แบบว่าเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวาไม่ได้มีเงินเก็บเป็นถุงเป็นถังหรือว่าถ้ามีหนี้อยู่ก็ไม่ได้มีเงินก้อนโตๆเพื่อมาปลดหนี้ก็เลยทำให้รู้สึกว่ายังไม่ได้มีอะไรน่าพอใจนะแต่ก็กลับไปที่ไพ่ประจำตัวถึงแม้จะไม่ได้พอใจเรื่องการเงินแต่คุณก็มีสังคมเพื่อนฝูงที่คุณจะไปร่วมเฮฮาปาร์ตี้ได้ ส่วนในตำแหน่งของสุขภาพเนี่ยได้ไพ่ของการทะเลาะวิวาทนะคะดังนั้นจริงๆแล้วสุขภาพร่างกายเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสุขภาพจิตสุขภาพใจจริงๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรด้วยซ้ำถึงแม้ว่าจะยังไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ในเรื่องของการงานการเงินแต่ก็ยังเฮฮาได้เพียงแต่ว่าจุดนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังอาจจะไปเกิดเรื่องวิวาทะหรือตัวเองเนี่ยไปอยู่ในจุดที่เขามีวิวาทะกันแล้วเราไปโดนหางเลขไปด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะมีงานสังสรรค์มีงานปาร์ตี้มีงาน networking มีงานอะไรที่คุณจะต้องไปร่วมแล้วมันเป็นงานที่มีคนเยอะๆนะโดยเฉพาะงานเที่ยวกลางคืนเนี่ยบางทีเนี่ยไปนะสังสรรค์เฮฮาแล้วมันมีการดื่มกินกันนะคะดื่มแอลกอฮอล์กันเนี่ยแล้วมันก็ก่อเกิดเรื่องของความมึนเมาแล้วอาจจะไปอยู่ในจุดที่เขาทะเลาะเบาะแว้งกันเราอาจจะนั่งโต๊ะไกลๆเราอาจจะไม่ได้มีเรื่องของการดื่มของมึนเมาเลยด้วยซ้ำแต่ไปนั่งโต๊ะข้างๆเขาเขาทะเลาะกันบางทีเราโดนลูกหลงมาด้วยหรือบางทีอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ด้วยความที่เดือนนี้มันต้องไปสังสรรค์เฮฮาแล้วล่ะเพราะว่าชีวิตด้านอื่นน่ะมันยังไม่ค่อยได้น่าพอใจเท่าไหร่งั้นเราก็เลยไปย้อมใจซะหน่อยสังสรรค์เฮฮาจนกระทั่งมันสนุกจนเกินเลยไปทำให้เราอาจที่จะดื่มของมึนเมาแล้วก็ทำให้เราควบคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วก็ก่อเกิดเรื่องของการทะเลาะวิวาทได้ตรงนี้ถ้าระวังได้ปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะ ดังนั้นเดือนนี้เนี่ยอาจจะมองดูแล้วมันไม่ได้ดูว่ามีอะไรที่โดดเด่นเท่าไหร่แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการที่คุณไม่ได้ไปนั่งจับจดอยู่กับความผิดหวังอยู่กับเรื่องการงานการเงินเดือนนี้ในช่วงส่งท้ายปีเนี่ยมันอาจจะมีงานปาร์ตี้มีงานสังสรรค์เยอะแยะใครก็ตามที่เขาจัดงานปาร์ตี้จัดงานเฉลิมฉลองเขาก็อยากชวนคุณไปทั้งหมดแหละเพราะคุณเป็นคนสนุกคุณเป็นคนไม่เครียดคุณไม่สะดวกเครียดถึงแม้ชีวิตมันจะน่าเครียดก็ตามแต่คุณปล่อยวางตรงนั้นไว้ก่อนได้แล้วเอาตัวเองไปสนุกกับงานปาร์ตี้กับงานรื่นเริงกับสังคมเพื่อนฝูงคุณสังคมจัดคุณมีเพื่อนเยอะตรงนี้มันก็จะทำให้คุณเนี่ยหลุดออกจากความทุกข์ความเครียดความกังวลไปได้ชั่วขณะหนึ่งในช่วงเวลาพักผ่อนก็พักผ่อนจริงๆในช่วงเวลาทำงานก็ค่อยกลับไปเครียดกับเรื่องของการงานต่อไปได้ค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการเสี่ยงทายเรื่องโชคลาภให้คุณตั้งจิตนิ่งคิดในใจว่าจะเลือกไพ่ใบไหน หนึ่ง สอง หรือ สาม แล้วเรามาฟังคำทำนายกันค่ะ กำลังจะเลือกไพ่แล้วนะคะไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สาม มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งได้ไพ่ราชาถือไม้เท้าไพ่ใบนี้ไม่ใช่เป็นไพ่ที่เสียนะคะแต่ก็ไม่ได้ดีโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภอันนี้คือไพ่ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการจะต้องลงทุนลงแรงอะไรแต่ก็มีศักยภาพสูงในการที่จะลงทุนลงแรงมีวิสัยทัศน์ดีในการวางแผนการงานดังนั้นการเงินของคุณที่ได้มาในช่วงเดือนนี้จะไม่ได้มาในรูปแบบของโชคลาภแบบฟลุกๆแต่จะได้มาจากการทำงานแต่พอมันมาอยู่ในการเสี่ยงทายโชคลาภเนี่ยคือมันอาจจะเป็นได้มาจากการทำงานที่มันนอกเหนือจากค่าว่าจ้างของคุณหรือจากเงินเดือนของคุณมันมีอะไรที่เป็นโบนัสพิเศษโบนัสเพิ่มจากการทำงานดีจากการทำงานเก่งทำงานมีระบบทำงานเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้ลูกค้าหรือว่าเจ้านายเนี่ยเขาถูกอกถูกใจมีเกณฑ์ที่จะได้อะไรเล็กๆน้อยๆซึ่งซึ่งเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้คุณมีความรู้สึกชื่นอกชื่นใจกับสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปอาจจะเป็น gift voucher อาจจะเป็นกระเช้าผลไม้ของขวัญปีใหม่เล็กๆน้อยๆจากลูกค้าหรือว่าจากเจ้านายจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ต่อมาสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สองอันนี้ได้ไพ่เดทเลยแปลว่าไม่ได้มีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภแต่อย่างใดและท่านที่เลือกใบที่สามก็เช่นเดียวกันค่ะไม่ได้มีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภนะคะหรือถ้ามีถ้ามีก็จะเป็นโชคลาภที่คุณเก็บเอาไว้ไม่ได้เพราะไพ่แปดถ้วยคือเรื่องของการเดินหันหลังจากไปทั้งที่ใจยังรักก็แปลว่าเราได้โชคลาภนั้นมาแล้วเราอยากจะเก็บมันเอาไว้แต่เก็บเอาไว้ไม่ได้มันมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายออกไปค่ะ มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะเริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยไพ่ในตำแหน่งของคนที่จะมาเป็นความรักหรือคนที่เข้าหาคุณในรูปแบบของความรักเนี่ยได้ไพ่ที่ดีได้ไพ่ราชาถือถ้วยอันนี้คือสิ่งที่ดีนะคะแต่ปัญหาคือคุณได้ไพ่ของคนที่คิดเยอะคิดมากพิจารณานานแล้วยังไม่ได้รู้สึกนึกรักนึกชอบอะไรด้วยหัวใจมากนักแต่คนที่ได้ไพ่ Justice ในเรื่องของความรักเนี่ยก็ใช้สมองอยู่แล้วก็ให้โอกาสอยู่ดังนั้นคนคนนี้อาจจะไม่ได้ถูกสเปคอะไรมากมายนักแต่ว่าคนคนนี้โปรไฟล์ดีเพราะว่าได้ไพ่ราชานั่นแปลว่าก็ต้องมีเงินถุงเงินถังอยู่ในระดับหนึ่งหรือว่ามีหน้าที่การงานที่ดีในระดับหนึ่งเลยคุณก็เลยรับไว้พิจารณาแต่ไม่ได้รู้สึกนึกรักนึกชอบหวือหวาหวือหวาอะไรก็มีความรู้สึกว่าใช้สมองว่าเออคนคนนี้เนี่ยเขาเข้ามาดูมีความจริงใจและเขาก็โปรไฟล์ดีด้วยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรที่เราจะลองเปิดใจถ้าเกิดว่าอย่างน้อยมันพัฒนาไปสู่การเป็นความรักไม่ได้แต่ก็เป็นเพื่อนกันได้ไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์เนี่ยก็ยังได้ไพ่ของการที่อาจจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินร่วมกันก็คุยกันได้ดีดูมีความมั่นคงคนนี้ดูมีความสม่ำเสมอในการที่จะมาสานสัมพันธ์นะคะเพียงแต่ว่าใจคุณนั่นแหละยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากนักแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะผลักไสออกไป คือมันก็มีความรู้สึกดีในระดับหนึ่งว่าอย่างน้อยก็มีคนที่เขาเป็นเพื่อนคุยหรืออาจจะเป็นเพื่อนเที่ยวก็ได้ในช่วงเวลานี้เนี่ยคุณก็สังคมจัดตามลักษณะของดวงการงานการเงินหรือว่าการใช้ชีวิตที่บอกไปมีงานสังสรรค์มีงานปาร์ตี้มีงานรื่นเริงเนี่ยบางทีไม่มีเพื่อนคุณก็ชวนเขาไปด้วยชวนเขาไปงานสังสรรค์ที่ไหนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะไปมันก็ทำให้คุณคลายเหงาไปได้บ้างแต่ว่าไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยยังไม่ได้เป็นไพ่ของการที่คุณจะยอมรับสัมพันธภาพที่ดีจากเขาก็คือคุณรับเอาไว้เป็นเพื่อนเป็นไพ่ของการที่ต้องใช้เวลาในการที่จะดูในการที่จะเรียนรู้คบหาดูใจกันไปในรูปแบบของการเป็นเพื่อนไปก่อนแล้วดูแล้วคุณก็ไม่ได้แคร์อะไรเท่าไหร่คือถ้ารอได้ก็รอไปถ้าไม่รอก็จบก็ได้คือจริงๆแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการสังสรรค์เฮฮากับสังคมเพื่อนฝูงของคุณเพราะฉะนั้นคนนี้เนี่ยเข้ามาก็ดีก็ทำให้คุณมีเพื่อนเพิ่มแต่ถ้าเกิดว่ารอไม่ได้รู้สึกว่าอยากที่จะสานสัมพันธ์กับคุณมากมายแล้วคุณยังไม่พร้อมเนี่ยรอไม่ได้คุณก็ตัดได้เหมือนกันก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรแต่ดูว่าเขาก็รีรีรอรอนะคะอย่างน้อยคุณให้ความเป็นเพื่อนกับเขาเนี่ยเขาก็ดูโอเคกับตรงนี้ในระดับนี้ในช่วงเวลานี้อยู่ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะไพ่ในตำแหน่งของคนคุยเนี่ยได้ไพ่ Chariot นะคะนี่คือไพ่ของนักสู้นักเดินทางคนที่กำลังมีอุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตดังนั้นเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเท่าไหร่อาจจะคุยกับคุณน้อยลงเพราะว่าเขาต้องไปเดินทางต้องไปยุ่งยุ่งกับเรื่องของหน้าที่การงานหรือปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาไปแก้ไขจัดการตรงนั้นอยู่อาจจะทำให้คุณเหงาเหงาไปบ้างแต่อย่างที่บอกคุณน่ะเป็นคนที่สังคมจัดในช่วงเดือนนี้มีเพื่อนฝูงเยอะมีงานสังสรรค์มีงานปาร์ตี้มีงานรื่นเริงให้ได้ไปเยอะแยะคุณเลยได้ไพ่เลขสามไพ่เลขสามก็คือไพ่ของคนเจ้าสังคมเข้าสังคมเก่งและมีงานสังคมมีงานรื่นเริงให้ได้เข้าเสมอๆไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์และมีโอกาสทีเดียวที่คุณจะมีตัวเลือกเพิ่มด้วยความที่คุณเข้าสังคมเยอะในขณะที่เขาอาจจะมุ่งมั่นอยู่กับการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงานของเขาหรือว่ามัวแต่ไปใช้เวลากับการเดินทางไม่ค่อยได้เจอใครในขณะที่คุณเนี่ยเจอคนมากหน้าหลายตาเจอคนใหม่ๆเยอะแยะก็ดูว่ามีตัวเลือกใหม่ๆแต่ในตำแหน่งความสัมพันธ์ก็ยังเป็นไพ่อึมครึมอยู่นั่นแปลว่าตัวเลือกใหม่ๆที่เข้ามานั้นก็ยังอึมครึมไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่แต่ความอึมครึมตรงนี้อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกใหม่ที่เข้ามาก็ได้นะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่คุณยังมีความรู้สึกว่าเออเข้ามาก็ดีแต่ว่ามันยังไม่ใช่มันยังไม่เป๊ะเผลอๆยังชอบคนคุยเดิมมากกว่าก็เลยเก็บเอาไว้เป็นเพื่อนคุยเพื่อนเล่นก่อนแค่นั้นก็อึมครึมอึมครึมแบบนี้ไปหรืออาจจะถูกอึมครึมใส่ก็คือเจอคนที่คุณรู้สึกว่าดีกว่าอยากจะผละจากคนเดิมไปหาคนใหม่แต่เขายังอึมครึมใส่คุณอยู่ก็เลยไม่สามารถจะผละคนเดิมได้ก็เลยประคองคุยเป็นรูปแบบของเพื่อนไปก่อนเป็นคุยแบบเพื่อนกับทั้งคนคุยเดิมและคุยแบบเพื่อนกับทั้งคนใหม่ด้วยก็เป็นลักษณะนี้ก็ได้นะคะคือมันมีภาพของความอึมครึมอยู่ด้วยแต่ทีนี้ไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยยังเป็นไพ่ของความบริบูรณ์ยังเป็นไพ่ของความสมบูรณ์ในเรื่องของความรักดังนั้นคนคุยของคุณไม่ว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะว่าคุณมีคนคุยเพิ่มนะหรือคุณอาจจะไม่ได้มีคนคุยเพิ่มด้วยซ้ำนะคะไม่ว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้เนี่ย สุดท้ายแล้วเมื่อเขาว่างเขาก็จะกลับมาหาคุณ เมื่อเขาจบจากการเดินทางจากปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาเผชิญอยู่ เขาก็ต้องกลับมาให้เวลากับคุณให้มาใส่ใจดูแลเอาใจใส่คุณดีดั่งไพ่จักรพรรดินีใบนี้จักรพรรดินีคือเรื่องของความรักที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ดังนั้นเขาก็จะพยายามจะทำให้ความรักมันสมบูรณ์ ทีเนี้ยมันน่าเสียดายตรงที่ไพ่จักรพรรดินีเนี่ยถ้ามันขึ้นพร้อมกับไพ่สวยๆอีกสักใบหนึ่งเนี่ยมันได้สถานะได้เลย แต่ว่าตอนนี้ไพ่สวยๆในเรื่องของความรักที่มาสนับสนุนไพ่จักรพรรดินีใบนี้เนี่ยไม่มี นั่นแปลว่าถึงแม้ว่าเขาจะหมดกับธุระปะปังหรือว่าหลุดจากทริปการเดินทางของเขาและได้กลับมาอยู่ใกล้ๆคุณแล้วเนี่ยเขาทำดีกับคุณแล้วเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้พัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนนะคะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ประจำตัวคุณก็เป็นไพ่ถ้วยอีกแล้วเป็นไพ่ของการสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้เป็นไพ่ของคนมีเสน่ห์และเผลอๆเนี่ยมีตัวเลือกเยอะด้วยแต่ตัวเลือกในลักษณะนี้เนี่ยหนึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของรักซ้อนไม่ใช่ว่าคุณมีคู่แล้วแล้วจะมีใครเข้ามาเพื่อจะมาเป็นตัวเลือกเพิ่มนะคะแต่หรืออาจจะเกี่ยวก็ได้นะถ้าพื้นดวงเดิมของคุณนะเป็นพื้นดวงของคนเยอะเรื่องเนี้ยในความสัมพันธ์เนี่ยมันก็มีไม่ว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามว่าคุณมีคู่แล้วก็จะมีคนอยากมาสานสัมพันธ์กับคุณมันก็พอจะมีโอกาสเป็นอย่างนี้ได้บ้างแต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะทั้งหมดนะคะการที่คุณได้ไพ่เจ็ดถ้วยแปลว่าคุณมีตัวเลือกในแง่ที่ว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องไปยึดติดอยู่กับคนรักก็ได้คุณยังมีสังคมเพื่อนฝูงมีครอบครัวมีพ่อแม่ญาติพี่น้องที่คุณจะไปใช้เวลาตรงนั้นไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมานั่งรอนั่งจับเจ้ารอคนรักที่เขาได้ไพ่ Chariot Chariot ก็คือการที่เขาออกสู่สนามรบการที่เขามีอุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาจะต้องไปต่อสู้แก้ไขหรือการที่เขาจะต้องเดินทางไกลดังนั้นคนรักเดินทางไกลหรือว่ายุ่งยุ่งทำให้คุณเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกับคนรักเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะคุณมีอย่างอื่นมาทดแทนมีสังคมเพื่อนฝูงมีงานสังสรรค์มีงานเฮฮาปาร์ตี้เอาจริงๆใจใจลึกๆก็อยากที่จะไปงานปาร์ตี้กับคนรักกับแฟนนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่อยู่เขายุ่งเขาไม่ว่างเขาเดินทางไม่เป็นไรเราไปกับเพื่อนก็ได้ก็คือทดแทนกันได้ไม่ได้ดูว่าคุณจะเดือดเนื้อร้อนใจอะไรมากมายนัก สำหรับความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักเนี่ยมันเป็นลักษณะไพ่เด็กถือไม้เท้าจริงๆแล้วไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่ที่เสียหายหนักอะไรนะคะเพียงแต่ว่าพอคุณได้สถานะการเป็นคนรักที่ชัดเจนแล้วอะเด็กถือไม้เท้าอะมันเป็นไพ่ของการที่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนแต่มันยังกึ่งๆอยู่ดังนั้นพอมันมีสถานะแล้วแล้วมาได้ไพ่ความสัมพันธ์แบบนี้ก็คือว่าความสัมพันธ์มันออกรูปแบบเป็นเพื่อนกันไปหน่อยคือมันไม่ได้มีความหวานแหววโรแมนติกอะไรอยู่กันแบบเพื่อนไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันก็ไม่เป็นไรเหมือนต่างคนต่างใช้ชีวิตเขาก็อาจจะไปยุ่งในเรื่องของการเดินทางยุ่งเรื่องงานคุณก็ยุ่งเรื่องงานสังสรรค์งานเฮฮาปาร์ตี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันไม่ค่อยได้ communicate กันเท่าไหร่แต่ไม่ได้ดูว่าจะมีเกณฑ์หึงหวงหวาดระแวงหรือว่าทะเลาะเบาะแวงอะไรกันในช่วงเดือนนี้สุดท้ายไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ที่สวยนั่นแปลว่าเมื่อเขาเคลียร์อะไรทุกอย่างได้แล้วไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามที่เขาไปผจญอยู่เนี่ยสุดท้ายเขาจะเคลียร์ได้ในช่วงสิ้นปีมีโอกาสใช้เวลาร่วมกันดีๆเขาจะกลับมามีเวลาดูแลคุณดีเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้หกถ้วยเนี่ยคือเรื่องของการย้อนกลับไปในช่วงแรกๆที่คบหากันในช่วงที่มีโปรโมชั่นช่วงโปรแรกนั่นแหละค่ะช่วงนั้นแหละมีโอกาสที่เขาจะพาคุณย้อนกลับไปสู่โปรนั้นใหม่เคยดูแล take care อย่างไรก็จะทำแบบนั้นหรือว่าอาจจะพาคุณไป ทานข้าวหรือไปสถานที่ที่ใดที่หนึ่งที่เคยนัดเดทกันในช่วงแรกๆที่คบหากันเป็นที่ที่คุณทั้งคู่มีความสุขและถ้าแต่งงานกันแล้วอาจจะพาไปฮันนีมูนรอบสองในช่วงปิดท้ายปีก็ได้ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความสุขที่ดีค่ะ